สวัสดีนะครับวันนี้ก็จะพบกันช่วงบ่ายนั่นเองพอดีนะครับพี่ต่ายเพิ่ง เขาเรียกว่าเตรียมส่งมอบเจ้าตัว V-Cross ที่ใส่ชุดแต่งเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวล้อแม็กฟูเอลนะครับยางโตโยไทกันชนหน้าแฮมเมอร์นะก็รวมถึงเจ้าตัวโรลเลอร์ลิดนะครับเตรียมคันเสร็จเรียบร้อยอ้าว คันเจ้าตัวตอนเดียวนะครับคันนี้ Spark 1.9 เกรด S สีบรอนซ์เงินราคา 617,000 บาท พอลูกค้ารู้ว่าเฮ้ยรถมาแล้วนะครับสัญญาผ่านเรียบร้อยแล้วก็เพิ่งแจ้งวันนี้นะครับรถมาเมื่อวานสัญญาผ่านวันนี้ตอนเที่ยงพี่ต่ายก็แจ้งเลยนะครับลูกค้าก็โอ้โห งั้นขอรับเป็นวันนี้เลยกันก็ตอนนี้เห็นนะครับก็กำลังเตรียมเอารถมา เพื่อทำความสะอาดนะครับแล้วก็นัดลูกค้ามารับรถนั่นเองลูกค้าน่าจะมาถึงประมาณสักบ่าย 2นะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก บ่ายโมงใกล้ละใกล้ละใครที่เลือกใช้เจ้าตัวเกรด S นะครับซึ่งเป็นตอนเดียวก็จะได้ไฟหน้าเหมือน S ที่เป็นตัว cab เลยเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector อาจจะเสียงดังนิดนึงนะเพราะว่าพี่ต่ายไม่ได้ใช้ไมค์ใช้ตัวหูฟังที่เป็นบลูทูธแทนหูฟัง wireless อ่ะ <laughs> ตัวนี้ไฟตัดหมอกไม่มีมาให้นะครับกระจังหน้าดุดันส่วนเครื่องยนต์ใครที่เลือกใช้เจ้าตัว Spark นะครับก็จะมีเครื่องยนต์ให้ใช้เลือกใช้อยู่2ขนาดก็คือเครื่อง 1.9 610,000 บาทนะครับแล้วก็เครื่อง 3.0 เนี่ยจะอยู่ 635,000 นะแล้วก็ถ้าเป็นตัวสีบลอนด์สีเทาแรมโบนะครับเทาแรมโบก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบนู้นก็เพิ่มอีก 7,000 บาทนั่นเองเครื่องตัวนี้นะครับ 1,900 ซีซี 150 แรงม้าแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร อันนี้ดูโดยรอบเขานิดนึงนะครับตัวถังนะครับก็บอกว่าออกแบบให้มีความยาวเลยเฉพาะไอ้ตัวกระบะนะ ก็รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีแล้วก็สามารถบรรทุกได้เยอะมากๆเลยทีเดียวตัวล้อของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวล้อเดิมนะครับที่เป็นล้อกระทะขนาด15นิ้ว ตัวนี้เป็นล้อเหล็กนะครับล้อเหล็กหรือล้อกระทะแหละอันเดียวกันขนาด15นิ้วส่วนถ้าลูกค้าไปทำช่วงล่างเพิ่มอะไรก็ใส่กระทะผ่านะครับเพื่อให้ใส่ยางขนาดที่ใหญ่ได้มากขึ้นบรรทุกได้ดีขึ้นนั่นเองเบอร์ยางเดิมนะครับตัวนี้215 70 15นั่นเองช่วงล่างนะครับด้านหน้าของเขาก็จะเป็นคอยสปริงนะมีเหล็กกันโคลงให้นะครับผมตัวนี้ระบบเบรกนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเจ้าตัวดิสเบรกนั่นเองจานเบรกถือว่าใหญ่มากนะครับให้การหยุดที่ทรงพลังมากๆเลยทีเดียวมือจับจะเป็นสีดำนะครับข้อดีก็คือไม่ต้องบำรุงรักษาเยอะไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นริ้วเป็นรอยนะครับทนทานต่อการใช้งานนั่นเองโอ้โห เรียกได้ว่าฝนใกล้จะมาละเดี๋ยวพี่ต่ายต้องเอาไปแว็กยางนะล้างเรียบร้อยล้างภายนอกเรียบร้อยนะครับ นี่ ภายในนะครับของเจ้าตัวตอนเดียวเนี่ยจะเน้นเป็น สีดำทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยยูริเทน3ก้านรุ่นนี้นะครับไม่มีตัว กล้องมองหลังมาให้นะครับฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยไม่มีมาให้มาตรวัดจะเป็นมาตรฐานส่วนกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะครับเซ็นทรัลล็อกเขามีมาให้จากโรงงานแล้วลูกค้าสามารถติดตั้งเจ้าตัวรีโมทเพิ่มไปได้นะครับล็อกประตูปลดล็อกประตูก็กดเพียงแค่ปุ่มเดียวกระจกไฟฟ้านะไม่ธรรมดาโหสุดยอดจริงๆนะครับ นี่ใส่รีโมทเพิ่มนี่ก็ถือว่าเก๋มากๆเลยทีเดียว จอนะครับจอก็มีมาให้เป็นหน้าจอ8นิ้วกล้องมองหลังไม่มีนะแล้วก็ตัวแอร์นะครับก็จะเหมือนตัวเกรด S เกรด L หัวเกียร์ยูริเทนนะครับกระปุกเกียร์เนี่ยออกแบบให้มีความยาวเป็นพิเศษนะครับข้อดีก็คือมันสามารถเข้าเกียร์ได้ง่ายแล้วก็มีความแม่นยำนั่นเองไฟบอกตำแหน่งเกียร์ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับตัวเบาะเนี่ยทำมาจาก PVC นะครับให้ความยืดหยุ่นสูงนะครับทนต่อการขาด เรียกได้ว่าใช้กันนานๆแล้วก็ข้อดีคือเขาทำความสะอาดง่ายพอๆกับเบาะหนังเลย โอ้น่าใช้น่าใช้นะครับส่วนตัวกระบะเองเนี่ยนะครับ ช่วงระยะนะครับจาก หลังเก๋งไปจนถึงด้านท้ายเนี่ยมีขนาดที่มีความยาวรวมถึงตัวมิติของกระบะที่มีความลึกนะครับแล้วก็ขอบกระบะเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวมันจึงทำให้คันนี้นะครับเวลาที่เขาโหลดสินค้าน่ะโหลดได้เป็นจำนวนมากมันทำให้การบรรทุกใช้จำนวนเที่ยวน้อยลงเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ตัวหูกระบะนะครับ ก็จะมีตัวนี้ให้นะครับนี่มีให้ ไว้ยึดสัมภาระนะครับก็จะมีให้ฝั่งละ5ตัวนี่หูกระบะตัวนี้นี่ นะครับช่วงล่างของเขาถ้าเป็นด้านหลังนะครับเบรกเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวดัมเบรกเนาะ บรรทุกหนักๆนะครับดัมเบรกเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับเบรกได้มีความไว้วางใจสูงเชสซีเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ มันยังรองรับการบรรทุกได้ดีนะครับไม่หักง่ายๆอ่ะมาดูกันบ้างตอนเดียวนะครับหลายๆท่านก็เห็นพวก ช่วงล่างของพวกตัวยกสูงพวกอะไรอย่างเงี้ย ตอนเดียวนะครับจะมีแม่แหนบทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5 6 แผ่นนะครับนี่ อันนี้คือ เปื้อนตั้งแต่อยู่โรงงานแล้วนะตั้งแต่อยู่เกตเวย์แล้วเนี่ย นะครับไม่ใช่เพิ่งมาเปื้อนที่โชว์รูมนะอันนี้เพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะครับยางอะไหล่มีให้15 นิ้วกันชนท้ายรุ่นนี้ไม่มีมาให้นะครับผมสามารถใส่เพิ่มได้คือบางคนสายลุยสายออฟโรดอ่ะ ก็สามารถ เอาไปแต่งเพิ่มได้ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูแล้วก็สมมติใครอยากได้นะครับที่เป็นรุ่น <laughs> ให้เห็นหน้านะว่าเราเพิ่งล้างรถสำหรับใครนะครับที่อยากได้ตัวกระบะตอนเดียวนะครับไปแต่ง ใส่คอกนะครับเสริมเพลาบรรทุกได้5 ตันพี่ต่ายก็สามารถทำให้ได้เหมือนกันนะคือดามกระบะบนล่างอย่างหนาทำได้หมดเลยนะครับคอกก็จะเป็นของ อู่ช่างบึ้งนะครับช่างบึ้งราชบุรีซึ่งดังมากจะเอาแซมเลดไม่แซมเลดความสูง 1.5 ความสูง 1.0 อะไรก็ว่ากันมานะครับทำตามสเปคได้อ่ะมาดูกันต่อนะครับ ใส่ใจจริงๆนะครับลูกค้าบอกจะรับพี่ต่ายก็ให้รับกันเลยทีเดียวตัวเปิดท้ายนะครับบอกเลยว่ามันเปิดได้ยากกว่ารุ่นทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นตัว Space Cab หรือตัว4ประตูเพราะว่าคือบางทีเนี่ยเขามีการบรรทุกสินค้าแล้วมีขนาดที่ใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมีความแข็งแรงมากๆเลยทีเดียวถ้าบรรทุกหนักจริงๆนะครับแนะนำให้ดามกระบะบนล่างอย่างหนานะซึ่งพี่ต่ายก็รับทำเช่นเดียวกัน สามารถบวกราคาไปในตัวรถได้นะครับ ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม 617,000 บาท เรียบร้อยชุดเครื่องมือนะครับของเจ้าตัวกระบะตอนเดียวชุดเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนิดนึงโอ้เดี๋ยวหาก่อน เนาะนี่จะมืดนิดนึงนะมืดนิดนึงมืดนิดนึงแต่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เรียบร้อยถือโอกาสเช็คภายในให้เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกัน พอไปข้างหน้านะครับเราก็จะ เอามาแว็กล้ออีกนิดหนึ่งก็เสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ให้ลูกค้า แล้วก็ไว้ส่งให้ลูกค้า สีบรอนซ์เงินที่เราเห็นเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับหรือว่าเจ้าเงินโบฮีเมียนแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นตัวนู้นเห็นไหม สีเทาแรมโบนะครับอีกสีหนึ่งก็จะเป็นขาวขาวไม่ใช่ขาวฝั่งนู้นนะขาวอีกฝั่งหนึ่ง ขาวตัวเตี้ยมันเป็นขาวไซบีเรียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถที่จอดรอส่งมอบกันช่วงปลายเดือนซึ่ง รถเริ่มทยอยมาแล้วแล้วใครนะครับอยากได้เครื่องยูโร4รีบๆเลยเพราะว่ายูโร5ปรับขึ้น 15,000 20,000 มันแตกต่างแค่ตัวยูโร5เนี่ยจะมีตัวห้องเผาไหม้ที่ไว้เผาไหม้เขม่าเพิ่มแค่นั้นเองตัวนี้ใช้แคทกองใช่ไหมกองพวกเขม่ากองอะไรแล้วค่อยปล่อยออกไปนะครับแล้วก็ตัวยูโร5ก็มีตัวหม้อเผาอะครับอยู่ด้านล่างไอ้ตัวแคทนี่อีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง ราคาปรับขึ้น อ่ะโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายเตรียมรถให้ลูกค้าก่อนแล้วกัน